สวัสดีค่ะ พบกับพี่เปรมอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนลุมพินี ซึ่งสวนลุมเนี่ยก็คือเป็นที่ออกกำลังกายของคนกลางกรุงเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เราถือว่าเป็นปอดของกรุงเทพอีกแห่งหนึ่ง ก็มาที่นี่เนี่ยตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า ซึ่งพอเข้ามาถึงเนี่ยที่จอดรถหายากมาก ก็ตอนนี้เนี่ยเขาจำกัดที่จอดรถให้น้อยลงด้วยนะคะ ก็เลยทำให้หายากออพอเดินเข้ามาในบริเวณสวนลุมเนี่ยเราจะเห็นมีคนที่มาเดินออกกำลังกายจำนวนมาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาลำมวยจีน ไม่ว่าไม่ทราบว่าจะเป็นไทเก๊กหรือเปล่านะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดของการลำมวยจีน แต่ดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนที่มาใช้บริการสวนลุมเพื่อการออกกำลังกายเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าสูงอายุละ ทำไมถึงมักจะเป็นผู้สูงอายุ อันที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเวลา คนที่จะมีเวลาก็คืออาจจะเป็นวัยเกษียณไม่ได้ทำงานแล้ว หรือว่ามีอิสระภาพทางด้านการเงินไม่ต้องห่วงว่าจะต้องมาหาเงินเพื่อยังชีพ ก็จะใช้เวลากับการออกกำลังกาย แต่ข้อสังเกตอันนึงก็คือจะเป็นคนสูงอายุทำไมอะเหรอคะ ที่คิดว่านะคะ เพราะว่าสุขภาพเองเนี่ยคงจะเป็น เรียกร้องแล้วว่าถ้าไม่ดูแลสุขภาพเนี่ยก็คงจะแย่เร็วแน่ๆ เพราะฉะนั้นคนที่มาสนใจกลายเป็นคนที่สูงอายุซะเยอะ วันนี้เนี่ยเราอะอยากจะมาคุยกันเรื่องของการออกกำลังกาย เอาที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้จำเป็นเฉพาะสำหรับคนสูงอายุนะคะ มันจำเป็นสำหรับทุกเพศทุกวัย มนุษย์เองเนี่ยต้องมีการเคลื่อนไหว ผู้หญิงเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้เครื่องนับก้าวนะคะ เขาก็กำหนดไว้ประมาณคร่าวๆนะคะ ผู้หญิงก็ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ต่อวัน ก็คือการเคลื่อนไหวยังไงก็ได้ประมาณ เจ็ดพัน แล้วก็ผู้ชายอาจจะต้อง หมื่นหนึ่ง นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้มีการไหลเวียนทั้งระบบเลือด ระบบน้ำเหลือง ระบบเลือดก็เพื่อให้เราได้นำออกซิเจน ได้นำสารอาหารที่ดีไปกับระบบเลือดไปสู่เซลล์ต่างๆของเรา แล้วก็มีการนำไปใช้นะคะในเซลล์เราเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆ ให้เราดำรงชีพได้อย่างอย่างดี แล้วก็สุขภาพดี ส่วนระบบน้ำเหลืองก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันด้วย แล้วก็เป็นระบบที่ได้มีการนำของเสียไปทิ้ง หลายๆคนที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะค่ะระบบของน้ำเหลืองเองเนี่ยก็จะทำให้ เป็นเป็นคนที่อาจจะมีการอักเสบเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็การไหลเวียนตรงนี้เนี่ยทำให้ของเสียไม่ถูกนำไปทิ้งได้ดีนะ ถ้าเกิดสมมติเรามีการไหลเวียนของน้ำเหลืองที่ดี ไหลเวียนของเลือดที่ดีเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดี เห็นได้จากหน้าตาผิวพรรณก็จะสดใส นะคะ แล้วก็ในส่วนของ สุขภาพโดยรวมก็ก็จะดีด้วย แต่ว่าการไหลเวียนเนี่ยก็จะไม่ใช่ทั้งหมดของการที่เราจะดูแลสุขภาพนะคะ จริงๆมิติในการดูแลสุขภาพเนี่ยมีหลายหลายอย่าง ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่น เราก็ต้องกินอาหารดี มีความครบถ้วน เดี๋ยวนี้เรามีความรู้มากแล้วล่ะค่ะว่าเราจำเป็นต้องกินอาหารใน สัดส่วนที่เป็นอาหารแท้เท่าไหร่แล้วมีความจำเป็นที่ต้องได้สารอาหารที่จำเป็นที่ออกฤทธิ์กับร่างกายกับเซลล์ของเราเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยเรามีข้อมูลพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเราศึกษาไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ เพราะมีการที่เรารู้แล้วว่า ดี เอ็น เอ เราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะก็คือตรงนั้นมันเป็นเรื่องของ Human Genome Project แล้วก็ในเรื่องของ การ อาหารแล้วนะคะอากาศถ้าเราสามารถออกกำลังกายแล้วก็ทำให้ปอดเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้ดีเนี่ยก็จะทำให้เราอ่ะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งพวกแก๊สที่เราไม่ต้องการเป็นของที่เราจะต้องถ่ายออกเนี่ยก็มีการถ่ายเทออกไปนะคะอย่างเช่นค่ะคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆพวกก๊าซที่จะออกมาทางปอดได้นะอันที่สามก็คือออกกำลังกายก็มีการขับเคลื่อนวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายก็คือทำให้กล้ามเนื้อเราได้มีการยืด ยืดหดมีการฝึกซ้อมกล้ามเนื้ออีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของการไหลเวียนนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี การออกกำลังกายหลายๆรูปแบบทั้งในโฟกัสในเรื่องของกล้ามเนื้ออีกอันนึงก็โฟกัสในเรื่องของการไหลเวียน อารมณ์นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจมีอารมณ์บวกหรือว่าอารมณ์ดีอารมณ์ไม่เครียดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่นำสู่ความเครียดเพราะความเครียดก็เป็นบ่อเกิดของการมีสุขภาพที่ไม่ดีเอ่ออย่างหลายๆท่านก็จะเคยได้ยินคำทางพุทธศาสนานะคะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะคะ อารมณ์ อาหารอากาศออกกำลังกายอารมณ์นะคะแล้วก็การขับถ่ายก็คืออุจจาระก็คือเราจะต้องทำยังไงให้เรามีการขับของเสียโดยทางอุจจาระอีกทางหนึ่งเนี่ยให้สมบูรณ์เพราะฉะนั้นลำไส้เราก็จะสะอาดและเวลาเราจะกินอาหารต่างๆเนี่ยก็จะสามารถย่อยและดูดซึมได้ดีต้องดูแลให้ลำไส้เราเนี่ยมีความสมดุลทั้งในส่วนของโปรไบโอติกก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราดีด้วยนะคะ อารมณ์แล้วก็เอนกายเอนกายก็คือการนอนการนอนนี่สำคัญมากมากที่สุดเหมือนกันอันนึงเพราะว่าถ้าเราไม่นอนในเวลาที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยการหลั่งสารต่างๆหรือว่าการที่ร่างกายเราจะซ่อมแซมตัวเองเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตอนกลางคืนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่า growth hormone เกี่ยวข้องด้วยซึ่ง growth hormone ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาหลั่งออกมาได้ตาม cycle เวลาที่เหมาะสมของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเราได้มีโอกาสซ่อมแซมแล้วก็ฟื้นฟูซึ่งถ้าเกิดขึ้นทุกๆวันนะคะเราก็จะสามารถชะลอวัยหรือว่าเรามีโอกาสที่จะย้อนวัยได้ด้วยอันนั้นก็เป็นเรื่องในรายละเอียดลงไปก็น่าสนใจมากนะคะการที่เราได้มีโอกาสได้ดูแลสุขภาพครบทั้งองค์รวมดูแลครบทุกด้านอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องศึกษาเพื่อให้ตัวเราเนี่ยตระหนักเห็นความสำคัญในเรื่องนี้แล้วเราก็คงจะปฏิบัติถ้าเราเห็นดีด้วยค่ะก็พี่เปรมอยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ